สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโมจะมาทำขนมไข่นกกระทานะคะ คืออยากกินมากก็เลยจะทำให้เมด้ากินด้วยนะคะ เมด้ายังไม่เคยลองเมนูนี้เลย วันนี้จะทำไข่นกกระทานะคะ มันเทศกับ ฟักทองนะคะ เดี๋ยวจะมาบอกสูตรกันนะคะว่าการทำขนมไข่นกกระทาสูตรของโมเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก็เริ่มแรกนะคะ จะเอามันเทศ นึ่งสุกแล้วนะคะ200 กรัม แล้วก็ฟักทองอีก200 กรัมนะคะ ทั้งสองอย่างนี้ต้องนึ่งสุกแล้วนะคะ แล้วก็มี มันสำปะหลังนะคะ100 กรัมนะคะ นี่อย่างละ100 กรัม เพราะว่าเราจะทำแยกกัน แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ30 กรัม แล้วก็เกลืออีก1/4ช้อนชานะคะ นี่ก็จะเป็น2อย่างนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราต้องมาบดมันให้ ละเอียดก่อนแบบนี้ นี่ ก็ใช้ส้อมบดๆไปนะคะ นี่ โอเค แล้วก็พอบดอันนี้เสร็จแล้วเราก็มาบด ฟักทอง โอเค เดี๋ยวขอตัวไปบดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมว่าจะใส่อะไรกันยังไงต่อนะคะ โอเค เราก็บดทั้งสองอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำตาลกับเกลือที่โมได้บอกไปแล้วเนาะ ส่วนผสมนี่ใส่ลงไปเลย นี่ทั้งสองอย่างนะคะ ไปแล้วเราก็คนแบบนี้นะคะ คนให้มันเข้ากัน นี่ ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่แป้งไปตามไปทีหลังนะคะ นี่คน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 ไปเรื่อยๆอันนี้สมมุติว่ามันเข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาทำอีกอันนึงก็คืออันนี้เป็นฟักทองนะคะ นี่สีสวยมากเลย นี่โอ้
มันไม่ใช่ของภาษา
ค่ะ ไม่กินค่ะ นี่
ได้ยินเสียงผู้ช่วยแล้วแต่ผู้ช่วยยังไม่ยอมมาช่วย
<laughs> ผู้ช่วย วันนี้ผู้ช่วยไม่มีอารมณ์จะช่วยนะคะ ผู้ช่วยจะกินขนมอย่างเดียวเลยนะคะ นี่เห็นไหมหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นพอส่วนผสมน้ำตาลกับเกลือแล้วก็มันเข้ากันแล้วนะ เราก็จะเอาแป้งมันนะคะ ใส่ลงไป แบบนี้ นี่ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะ เพราะว่าล้างมือแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัว
เพราะว่ากินเองกินเอง
ใช่ กินเอง แล้วก็เดี๋ยวเราก็นี่ จะเห็นว่ามันจะหนืดหนืดหน่อยนะ นี่ มันจะหนืดหนืดให้เราเติมน้ำลงไปเพิ่มทีละนิดนะคะ นี่ อันนี้นะคะน้ำที่เราเตรียมไว้ เราก็เติมไปทีละนิดนะคะ เดี๋ยวจะหลังจากนี้ก็จะเป็น ขออนุญาตใช้มือแล้วนะคะ นี่ เราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะคะ อุ้ย ถ้าทำขนมไข่นกกระทาออกมาแล้วสูตรนี้ถ้าสูตรนี้ดีเนี่ย เดี๋ยวโมจะบอกท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะทอดแล้วก็เราก็จะไอ้นี่ให้เพื่อนๆดูเลย สูตรนี้โมได้มาจาก ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน เราก็เลยมาลองทำให้เพื่อนๆดูนี่แหละ ไม่ได้เป็นสูตรลับสูตรโบราณอะไรไม่มีหรอก เป็นสูตรที่แบบว่าในเน็ตนี่แหละ แต่เราเอามาลองดูว่ามันอร่อยจริงไหม ถ้ามันไม่อร่อยเราก็
เลย
ค่อยเปลี่ยนสูตร
ค่อย เพิ่มอย่างนู้น ถ้ามัน หวานไปหรือว่าอะไรไปเราก็ค่อยลด นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็นวดให้มันเข้ากันนะ ให้น้ำตาลให้เกลืออะไรมันเข้ากัน ให้แป้งมันเข้ากับ ตัวมัน มันเทศของเรานะคะ เราได้เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำฟักทองต่อนะคะ เราก็ใส่แป้งมันลงไปเลย
ใช่ครับทำเหมือนขั้นตอนแรกเลยนะแล้วก็
ใช่ทำเหมือนอันแรกเลย
ใช่แล้วก็แบบคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะฮะ
ใช่
โอ้ยมีผู้ช่วยมาแล้ว
มาจากไหนเนี่ย
ผู้ช่วยมาช่วยใช่ไหมคะ
มาจากไหนเนี่ย ฮะ
ไม่ได้เป็นผู้ช่วยแบบนี้เหรอลูก
ผู้ช่วยแบบนี้เหรอคะ
วันนี้มาทำอะไรนะลูกไข่นกกระทา
ใช่
แป้งบัวลอย
ถ้ามันเละไปเราก็ ใส่แป้งมันลงไปอีกนะคะ นี่
ครัวจะรกๆเลยนะครับวันนี้ครับครัวไม่พร้อมนะครับใส่ยาครัวของเรา
ครัวพร้อมค่ะ
<laughs> พร้อมทุกอย่างครับพร้อมจนล้นนะครับเต็มไปหมดเลย
แต่ว่า มือใหม่หัดทำไงเข้าใจไหม
ใช่ครับมือใหม่หัดทำมันก็จะเยอะๆหน่อย มีอะไรก็กอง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 ไว้
มือใหม่หัดทำไหม น้องเมด้าเนาะ มือใหม่หัดทำแล้วก็ คุกไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ใกล้ละใกล้ละอันนี้สีสวยมากเลยอ่ะ
วันนี้สีสวยมากเลย
จริงเหรอคะ อันไหนสีสวย
ฟักทองนี่คือใครจะทำขนมนะแบบเป็นสีเหลืองที่แบบว่าเลิศ
นี่
เหลืองธรรมชาติมากนะ
สีส้มเลยอ่ะ
เป็นสีเหลืองที่แบบสุดๆอ่ะ
อันไหนสีส้มไม่ได้
อันไหนสีส้มคะ
ไม่ได้ในสีส้ม
นี่สีส้ม
ไหนในสีเหลือง เหรอ
เดี๋ยวเราอาจจะต้อง
ในเกมนี้
เติมน้ำตาลไปอีกนิดนึง เพราะว่า
นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ
ใช่ค่ะอู้เก่งมากมาตอนสุดท้ายรีวิวเลยใช่ไหม
ค่ะ <laughs>
บอกให้มาช่วยไม่ยอมมาช่วยปั้น
บอกให้มาช่วยปั้นแม่นี่
จะกินอย่างเดียว
โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอน เดี๋ยวนวดเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูขั้นตอนตอนปั้นเป็นลูกกลมๆเลยนะคะ
ครับเราจะมีผู้ช่วยด้วยมาปั้น มาทำให้งานเรายุ่งขึ้น นะ ค่ะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนกำลังปั้นใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ปั้นเป็นกลมๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะทำครึ่งหนึ่งเป็นแบบไม่ใส่งา อีกครึ่งหนึ่งเราจะเคลือบด้วย เขาเรียกว่าอะไรอะ
แต่ดีดู
เคลือบด้วยงานะคะ
ว้าวไม่ได้ช่วยมีปั้นเหรอลูก
ค่ะ
โอ้ยกลมไหม
กลมค่ะ
กลมกลมบล็อกเลย
กลมเหรอไม่อีก
อือ
อ้าว
โอ้โห สั่งให้หลบเลยเหรอสั่งให้เชฟหลบเลยเหรอ
ไม่ได้ไข่นกกระทานะลูกไม่ได้ทำแบบให้มันแบน ไข่นกกระทาจะทำ มันต้องเป็นกลมๆนะคะ
น่าจะใส่อันนี้
ใส่ถ้ามันพอแล้วค่ะ ถ้ามัน ไม่กลมก็เติมแป้งไปแบบนี้นะคะ
ถ้ามันไม่ ถ้ามัน
พอแล้วค่ะ
กลม
ทำเร็วๆทำเร็ว
ใช่ ไหนไม่ได้ปั้นให้ดีดูหน่อยลูกปั้นกลม
ถ้ายังไม่
ๆไม่ค่ะ ไม่ได้ปั้น
ๆพอแล้ว
ไม่
เราไม่
ลูก
ได้เลย
ใส่แล้วเราไม่ใส่แล้วค่ะ
ให้มาช่วยปั้นไม่ให้มาช่วยใส่แป้งลูกแป้งพอแล้ว
กวน กวนมากกว่า
หยุดนะ
<laughs> บอกใครหยุดโอ้โหมีสั่งตากล้องหยุดด้วย
เดี๋ยวเราก็จะระหว่างนี้เราก็กำลังตั้ง กระทะนะคะ ใส่น้ำมันไฟกลาง ไฟแบบอ่อนๆนะคะ ไม่แรงนะคะ นี่ ลูกก็จะไม่ค่อยเท่ากันหน่อยนะคะ เพราะว่า มือใหม่หัดทำ ก็จะไม่ค่อย กลม มาก
ไหนไม่ได้โชว์หน่อยกลมกลมไหม
กลม
กลมมากเลย
แล้วก็ดูสีแดงด้วย
อืมอันไหน
สีแดง
ไหนไม่ได้ลองรีวิวหน่อยอะรีวิวไข่นกกระทาหน่อยเร็ว เอาขั้นตอนการทำหน่อยแล้วเอามา
นี่
เหรออ่ะรีวิวด้วย
ไปวางไว้ตรงจานก่อน
ค่ะอ่ะรีวิวด้วยอ่ะ ไม่รีวิวเลย
พูดด้วยค่ะ นักรีวิวเร็ว
เอาขั้นตอนด้วยรีวิวด้วยต้องทำยังไงก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก็
ติดมือ
ติดมือ
ก็พอน้ำมันมันร้อนได้ที่แล้วนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ พอร้อนแล้วเราก็ใส่ ไข่นกกระทาลงไปเลย นี่ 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 โอ้โห โอ้โห ตุ๊ดตุ๊ด นี่ นี่ โอเค แล้วก็นี่นะคะ เราก็จะมีตะหลิวแบบนี้นะคะ ค่อยๆคลึงไปนะคะ นี่ ก็ค่อยคลึงคลึงไปนะคะ นี่ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ คลึงไปเรื่อยๆนะคะ นี่ และนี่นะคะหน้าตาของขนมไข่นกกระทาของเรานะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย